อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ถาดนี้ สองหมื่นบาทโอ้พระเจ้าช่วย กล้วยทอด อ่ะถาดนี้ใครเอาพอราคาเนี้ย เอาราคานี้พอ เฮ้ยสร้างชาติกระไหลเงิน นี่พระชุดวันปันโป่งแหละนี่ปิดตาท่าผา เนี่ย ปิดตาเพราะเต้า อ่ะใส่ไข่ปลาก่อน นะครับถือว่าหมดเขตก็เอาแค่ อันไหนที่ผมอยากแบ่งดีฟ่า อ้าว นี่ คือจริงๆอ่ะถุงเนี้ย ผมเลือกไปเห็นแล้วเราว่ามีอะไร นี่ อันนี้ขี่หนุมาน เนี่ยอยู่ในเพดานโบสถ์วัดบ้านโป่ง ขี่หนุมาน โหเนื้อนี่ แปดศูนย์กินใจ อยากได้อะไรว่ามา คุยกันมา จนทุกวันเนี้ยพระที่ทำให้คนแขวนไม่ตายโหงอย่างปู่ทวดคนไม่ปิดกันแล้วอะ เออแต่จองพระใหม่ที่ยังไม่ได้เสกแพงกว่าที่จองกันได้ผมก็งงเหมือนกันนะ ครับอ้าวคะแนนหลังใต้แผ่นดิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาทตาแผ่นดิน พิมพ์คะแนนเลี่ยมทองเล็กๆแขวนสวยดี นะครับนี่ ปิดตา พอเชยท่าผา พันแปดมิถากร ครับผมปิดตาพอเชยท่าผา สองพันห้าการที่สองพันหกมีเลี่ยม พอเชยท่าผานี่คือต้องบอกนะสหธรรมิกพ่อน้อย ศิษย์เอกบูจัน สองพันห้ากับสองพันหกปิดตาพอเชยวัดท่าผา นะพันแปดคะแนนตาแผ่นดินเก้าห้านี่ไง อย่าพลาดแขวนพระสมเด็จเพราะพระสมเด็จทุกวันเนี้ย คนสมัยก่อนทำไมพ่อแม่เราเลี่ยมแขวนนะแขวนแล้วก็ดีไง อ่าแต่สมัยนี้เซียนบอกเกไม่แขวนก็ตลกกันอยู่ สองพันห้าร้อย บาทอ่าองค์นี้เรียบร้อยองค์นี้เลี่ยมแล้ว สองพันหกร้อย บาทไม่ต้องไปเสียค่าเลี่ยมค่าเลี่ยมก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันตาแผ่นดิน สองพันสองร้อย บาทสวย ผมไม่อยากเห็นตัวเลขทั้งหมดอะผมอยากเห็นคอมเมนต์บ้าง แอดมินอ่านคอมเมนต์ให้พี่ด้วย จะคอมเมนต์ว่าผมไม่มีตังอะไรก็ได้หมดแต่เป็นคนเอียนตัวเลข สองพันห้าไปแล้วครับอันนี้สองพันหกครับพี่ตี ส่วนสมเด็จ นะ ปูนาคเก้าห้าหลังปั๊มตาแผ่นดินกันได้ทั้งโจรกันได้ทั้งคุณใสสมัยก่อนเขาแขวนกันแต่แบบนี้ สองพันสองร้อย บาทสวย เออ นะฮะ สองพันห้าร้อย ไม่มีแล้วมีแต่ สองพันหกร้อย ครับ ส่วนเน่พอฟ้ากระโปรงศูนย์เก้าพี่ตีไม่ต้องพูดถึง นะอันนี้เหรียญละแปดร้อย สองพันสองอ่ะพิพัฒน์ดานุดล อยากได้จริงจังอยากส่องปิดสองพันห้า ปิดตาพ่อเต้า วัดเกาะวังไซ นี่ไม่ใช่พ่อเต้าอันนี้พ่อพูน อันนี้พ่อพูน พ่อเต้าเนื้อจะเก่ากว่านี้อย่างนี้พ่อพูนวัดไผ่ล้อม นะครับ อ่ะพี่ปะรันแปดร้อยหลังแผ่นดินสวยครับออกปีไหนสองสี่เก้าห้าครับมีเหรียญละแปดร้อยพีทีตอนยังตอนนี้มีใน YouTube แล้วแปดร้อยครับนี่ อ่ะ หนึ่งเหรียญต้องบอกว่าฟักปีศูนย์เก้า ดูนี่ฮะ อันนี้สภาพสวยแบบไม่ได้ใช้เลยหลักร้อย อืมนะครับต้องหาคุยอะไรดีอะไรก็ได้คุยมาเถอะอันนี้สองพันหกร้อยบาท เนี่ยถามว่าสองพันกว่าบาทในขณะที่พ่อน้อยสร้างพร้อมกัน นะองค์ละแสน ใครรู้จักพ่อน้อยธรรมศาลาบ้าง เออแล้วท่านดียังไงเนี่ย นะครับสร้างด้วยกัน สร้างพร้อมกัน
สองพันหกปิดค่ะ
สองพันหกพี่ณัฐวัฒน์ วัดประสาทบุญญาวาส สบายใจไทยแลนด์ นะ พิมพ์มาสั่งกระจายเนื้อดำ นี่ฮะ ปิดตาแบบเนี้ยเขาเป็นปิดตา มหานิยม เขาเป็นปิดตาเรียกทรัพย์ นี่ซึ่งพิธีวัดประสาทปีศูนย์หกอ่ะ นะฮะได้สร้างพระปิดตาพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับโดยการ เอาเทียนชัยอ่ะเทียนชัยก็คือตอนจัดเสกพุทธาภิเษกก็ต้องมีเทียนต้นหนึ่ง อ่าต้องนิมนต์พระเกจิองค์ประธานไปจุดเทียนชัย พอเสกเสร็จก็มาดับเทียนเอาเทียนต้นนั้นน่ะ มาอุด ในพระปิดตา ปู่ทวดไม่ได้อุดนะ อ่ามาอุดในพระปิดตาเนี่ยปิดตาวัดประสาทปีสหกในอดีตนั้นพี่อริยะ พระสังฆจายแพง พระปิดตาแพง สมเด็จแพง แต่อยากจะบอกว่าปู่ทวดไม่ได้แพง ปู่ทวดเนี่ยมาแพงตอนที่หลังที่ไปเจอพระตกค้างอยู่ในลังส้มยี่ห้อเม้ง เพราะตอนนั้นปู่ทวดวัดช้างให้ก็ยังเหลือ ปู่ทวดวัดเอียปู่ทวดตากวัดก็ยังเหลือสมัยก่อนพระที่หมดจากวัดปราสาทคืออะไรปิดตา นะ สมเด็จ สมเด็จเนี่ยแทบไม่เหลือคาวัดเลยเพราะสมัยก่อนเขาแขวนแล้วกันสมเด็จ แต่ปู่ทวดเนี่ยแจกไม่หมด เหลือตกค้างอยู่ในลังส้มยี่ห้อเม้งที่เรียกเนื้อลังเม้งอ่ะไม่ใช่เนื้อพระจริงๆเป็นชื่อของลังที่ใส่พระที่เหลือตกค้างอยู่ ไปเจอกันภายหลังก็เลยนำขึ้นมาเล่นหากัน นะ ก็โอเคครับแต่จริงๆก็คือดีงามทั้งหมดทั้งมวล อ่ะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฉะนั้นสำหรับพระปิดตาแบบนี้จะใช้แล้วดียังไง ชีวิตคุณจะไม่ตกต่ำ ปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีก็สร้างพระปิดตาพิมพ์นี้และพิธีนี้ปู่เทียนปู่เทียนก็ต้องมาเสก ไปดูในลายนามพิธีปลุกเสกพระปิดตาวัดปราสาทพระวัดปราสาทเลยปู่เทียนวัดโบสถ์มีอยู่ในนั้น นะซึ่งพระปิดตาพิมพ์เนี้ยเป็นพระปิดตาที่พ่อหว่างกำแพงแสนก็ทำ เพราะอะไรไม่อยากให้ลูกศิษย์เราอด สมัยก่อนนะสร้างพระขึ้นมาให้ใครใช้พ่อค้าแม่ค้า ครับ เพราะเขาก็ต้องเอาของวิเศษคือเทียนชัยไง นะฮะสมัยก่อนสร้างมาเนี่ยไอเหนียวเหนียวเนี่ย ก็มาดังตอนตำรวจจับผู้ร้าย แต่สมัยก่อนสร้างวัตถุมงคลมาเนี่ย ผมถามจริงฮะ ถ้าแม่ค้าไม่รวยใครจะมาทำบุญ
นั่นน่ะสิ
หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาเนี่ยดังสมเด็จมากกว่าอย่างอื่น
ใช่ เมตตา
นะเพราะว่าแม่ค้าเอาใช้แล้วขายของหมดเกลี้ยง เห็นไหมทำไมพระเกจิสมัยก่อนออกนางกวักอ่ะ อ่ะเพราะเอาไปใช้แล้วค้าขายดีจะมีอะไรมากกว่าพ่อค้าแม่ค้าในอดีต ฉะนั้นปิดตาเทียนชัยเนี่ยเอาเถอะนะ คุณหาในสนามพระไม่เจอแล้วกัน นะแล้วรุ่นอื่นเห็นไหมก็ไม่ได้อุดของวิเศษคือเทียนชัย นะ เนี่ยผมได้มาจากเชียงรายนะ
อืม
ไม่ได้ได้มาจากแถวนี้นะส่งตรงมาจากเชียงราย เพราะคนทำบุญเนี่ย เขาได้ไปแล้วเขาก็ไปอยู่เชียงราย
อืม
ฉะนั้นปิดตาวัดปราสาทบุญญาวาสกดเก้ามาใครอยากได้เอาไปแขวน นะฮะ นี่โถทุกวันนี้ปู่ทวดเป็นหมื่นๆ
ใช่
ปู่ทวดยังเหลือตกค้างนะ
ใช่
ตอนนั้นไม่มีใครเอา
อืม ติดตามหมดก่อน
มาตั้งพิมพ์นั้นพิมพ์นี้แพงกันก็คือดีงามว่าหลังๆอ่ะปู่ทวดเกิดประสบการณ์คือแขวนแล้วไม่ตายโหงไง
อ่าใช่
อ่ะก็ล่ำลือกันมาก็โอเคก็ถูกต้องแต่ตอนที่สร้างมาแล้วหมดจากวัดคืออะไรก็ได้ที่ค้าขายดีเขาก็จะเอาแบบนั้นกันอ่ะอันนี้ได้วิเศษคืออุดเทียนชัยนะครับองค์ละผมจำไม่ได้ผมเคยแบ่งไปองค์เท่าไหร่ เนี่ยผมเอาองค์ละ สองพัน บาท ก็ลองดูว่าดีจริงหรือเปล่า พลังวิเศษเหล่านี้แหละครับที่เป็นสิ่งวิเศษจริงๆที่คนสมัยก่อนเขาดันดนที่จะเช่ารถทัวร์ไปเป็นร้อยกิโลเพื่อไปเอาดันดนเพื่อจะสละเวลาทำมาหากินทำงานวันหนึ่งไปนั่งรอเพื่อจะให้ได้ของแบบนี้ องค์ละ สองพัน บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะประมาณสี่สิบองค์ เอาเถอะครับลองเอาไปใช้ดู
จริงใช่ยี่สิบเก้า
อ่าแล้ว สองพัน บาทเนี่ยผมบอกคุณเลยนะ คุณจะไปเอาเทียนชัยต้นไหน มาอุดก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าต้นเดิม ที่พระเกจิทุกองค์พุทธาภิเษกไว้ ใช่ไหมฮะ นะครับอ่ะ ที่เหลือผมก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกผมบอกเลยพระแบบนี้มีตังค์เท่าไหร่ผมก็ต้องเก็บเพราะอะไรหาอีกไม่ได้ นะ เขารู้กันนี่ว่าอันไหนใช้ดีอ่ะเขาก็ไปรอเอากัน พระสังกัจจายเด่นเรื่องไหน ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง นี่สังกัจจายวัดปราสาทบุญญาวาสอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า สังกัจจายวัดปราสาทบุญญาวาสเอาวันนี้วันเดียวพิเศษ นี่ นะเอาไปองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทพิมพ์ปิดไป เอาเท่านี้ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็มีเท่านี้ก็ไม่สามารถจะไปหาให้คุณเพิ่มได้ เนี่ยแร่ที่โรยเนี่ยคือแร่เขาเขียวพ่อแทนเอาไปให้ สองพันห้าร้อย บาทนี่เขาเรียกว่าขนมนิ่มๆนะครับตอนนี้อ่ะนี่วัดปราสาทบุญญาวาส พิธีโอ้โห นะครับคุณไปเปิด Google คุณจะเห็นเลยปู่โต๊ะพอน้อยพอเงิน นะพ่อแทนพ่อเทียมพ่อกี่พ่อสลาอมพลปู่เทียนวัดโบสถ์พ่อสอนเสริญสางโอ้พ่อนอวัดกลางท้าเรือพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ในนี้หมด ก็ถ้าเก๊ผมก็คืนเพิ่มมาอีกห้าพันแล้วกันเอออันนี้ง่ายหน่อย นะครับ แต่นะเอาง่ายๆถ้าใครสวดเก๊นะ คุณไปเอาคนนั้นมาหาผมผมคืนเพิ่มให้ ห้าหมื่นเลย ผมจะเอาไอ้คนดูเก๊มาอธิบาย
อ่า
นะ
นี่แหละพี่
เพราะทุกวันนี้พระเครื่องที่มันสับสนนะก็ไอ้คนที่ดูพระไม่เป็น
ใช่
เนี่ยแต่ นะครับไปตีพระมัวซั่วนี่แหละ
เกิดกันไม่ทัน
นะครับ อ่าเนี่ยไอ้คนที่ดูพระไม่เป็นเนี่ยแต่ไปตีกันมั่วแต่ไปตีพระคนอื่นเขามั่วซั่วเนี่ย นะไปตั้งกลุ่มเพื่อขายพระที่ตัวเองมีขายหมดมือไปแล้วซื้อใหม่ไม่ได้เพราะดูไม่เป็น
ใช่โง่
นะครับ ก็ต้องถามก่อนครับว่านะ มีไลฟ์ไหนอะที่เก๊แล้วคืนเพิ่มไหมอะ คือจริงๆพระพระแท้เนี่ย ถ้าเก๊ต้องคืนเพิ่มให้เขานะ นะอ้าว เล่นพระผมเล่นตาม กติกาโบราณโบราณที่เขาสร้างสรรค์วงการพระเครื่องขึ้นมาให้มันอยู่ยืนยงยืนยาวจนปัจจุบัน อินแปงอุบลนะ นั่นแหละนะครับคือเหรียญบางเหรียญนะสมัยก่อนเราเดินสนามพระแบบนี้คือเหรียญที่ได้ตังค์นะแต่ตอนนี้คือเราไม่เจอแล้วไง
หายาก
อ่าเราไม่เจอเหรียญเหรียญเนี้ยเอาสองพันเอา เพราะอยากอินแปลง ใช่
ประสบการณ์
นั่นแหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอย่างเงี้ยฮะคือพระเครื่องเนี่ยถ้าเราไม่รู้ เราจะซื้อตามอะไรอ่ะ มันอย่างอื่นอ่ะมันต้องมีการเทสทดลองขับด้วย มีวงการพระเครื่องเลยเหรอครับ
ที่ใส่
นะ ที่เราเชื่อนะครับล็อกเก็ตสองพันได้ไหมอ่ะ พี่ชัยวัฒน์จัดให้ไปไม่เป็นไรอะไรที่ไม่ใช่บ้าบ้านผมมาผมส่งกลับพื้นที่หมดแล้วครับพอแชมป์ศักดิ์สิทธิ์นะไม่มีไม่มีเหรียญที่ทันท่าน เนี่ยเนี่ยน่าจะปีหนึ่งสอง งานประมาณปีหนึ่งฝ่าน่าจะประมาณหนึ่งสองเหรียญแบบนี้ หรือก่อนหนึ่งสองอ่ะ ไม่เลยไม่เลยหนึ่งฝ่าแน่ ผมมีเหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่า เกลือขึ้นทั้งองค์หาประวัติไม่เจออยากส่งให้ดูหน่อยไม่ได้ยาก ในเหรียญเขียนว่าอะไรพิมพ์ตามที่เขาเขียนบนเหรียญไปก่อน ผมผมว่าพระเก่ามีราคาก็เพราะพี่คือจริงๆพระเก่าเขามีราคาก่อนผม พระเครื่องอ่ะผมไม่ได้เก่งบ้าบอคอแตกเลยผมแค่พูดตามที่ นะคนที่เล่นพระก่อนผมเขาเล่นกันมาแบบไหนแค่ทุกวันนี้มันผิดเพี้ยนไป คุณรู้ไหมครับว่าคุณมีพระเก่าพระแท้นะ นะคุณส่งไปถามเน็ตไอดอลเนี่ยมันดูเป็นเปล่าบางทีมันยังไม่รู้จักเลยคุณลองเอาพระเหล่านั้นเดินไปขายสนามพระดิครับ
ใช่ อืมใช่
ขายได้หมด ขายได้หมดจนตกใจกูโดนหลอกหรือเปล่า
อืม นั่นแหละ
อ่ะแต่คุณเลือกเอาพระไปขายคนที่ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ทุกวันเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปแบบนี้ นะครับผมซื้อพระวันหนึ่งอ่ะผมซื้อเป็นเป็นแทบจะเป็นหลายๆพันองค์เลย
ใช่
ทำไมผมซื้อได้อ่ะคุณลองถือพระเข้าสนามพระเครื่องนี่
โอ้โห
สนามพระเครื่องเนี่ย
น้ำไม่ไหม้
เออเขามีเซียนพระนั่งอยู่สี่ห้าร้อยแผง
ใช่
สี่ห้าร้อยคนคือคนที่รู้เรื่องพระเขาซื้อพระคุณแน่นอน
อบอุ่นแน่นอน
แล้วคุณถือพระไปถามคนเดียวเนี่ย
อืม
นะมันเหมือนคุณถือคุณซื้อลิ้นจี่ไปขายคนเดียวเขาไม่ซื้อคุณก็ขายไม่ได้คุณบอกลิ้นจี่ไม่ดี แต่คุณเราเอาลิ้นจี่ไปวางขายตลาดนัดดิ ที่คนเดินเป็นร้อยเนี่ยลิ้นจี่คุณขายหมดไหมหมด อ่ะ โอเคมีวงการพระวงการเดียวที่เป็นแบบนี้เชื่อป่ะล่ะให้ตายเถอะโรบิน
อืม
วงการอื่นน่ะนะครับเขาก็อยากจะเอาของไปขายที่ที่คนเยอะๆทุกวันที่เชื่อกันจังเน็ตไอดอลน่ะเสมือนว่าโอ้โหเขานี่เป็นเทวดา เอาลองพิสูจน์ดีว่า
อืม
ซื้อพระเน็ตไอดอลไปขายตลาดพระขายได้ไหม จ <laughs> ริงๆราคามันเทวดาเกินไป
ใช่
นะ
อืม
นะแต่ถ้าคุณมีพระที่แท้ที่บ้านคุณเน็ตไอดอลไม่ซื้อคุณเอามาเดินตลาดพระขายได้หมดนะครับ
ใช่
ผมไม่ได้อะไรเลยผมไม่ได้เก่งอะไรผมจะบอกให้ครับคนที่พูดเหมือนผมเนี่ย คือเซียนพระ ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด อ่ะพ่อใหญ่อินแปง พ่อใหญ่พันห้าอ่ะให้ไปไม่เป็นไรผมบอกแบบนี้นะครับอันนี้คืออ่าผมอยากจะบอกก่อนว่าคนดูพระเป็นน่ะเขาไม่ซื้อพระแพงครับ
ทั้งสองผู้ชายวัดจันทร์
อ่าแต่คนที่ดูไม่เป็นน่ะ ต้องไปพึ่งตาคนอื่นน่ะจะต้องไปตัดมาแล้วโดนแพง โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง อยากจะบอกว่า อันนี้มันบล็อก ปกติที่เก๊อยู่เลยครับ มันคนละหน้ากับเหรียญบล็อกผมอะนะครับพี่พี่อย่าพึ่ง อย่าพึ่งคิดคือพี่ต้องดูตรงนี้นะดูตรงนี้นี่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 ถ้าถ้าถ้า อะตรงเนี้ยมันมีเม็ดเนี่ย ตรงเนี้ยนะ มันคือบล็อกที่เล่นอยู่นี่แหละ
อืม
มันคือไอเดียมันเนี่ยมันเป็นเหรียญเก๊เพราะมันตื้น เนี่ยอันนี้มันมันไม่ใช่บล็อกผมหรอกเนี่ยไอที่มีมันถ้ามีเม็ดตรงเนี้ยจะไม่ใช่บล็อกผม ถ้าบล็อกผมมันจะไม่มีเม็ดตรงนี้ เนี่ยอันนี้มันคือหน้าปกติ
พ่อใหญ่อินแปง
อย่า อย่าคิดว่าเหรียญบล็อกนี้เป็นบล็อกผมผมไม่ผมจะรู้สึกผิดทันทีที่ผมทำให้พี่ไปโดนพระเก๊
อืม
อ่าถ้ามีเม็ดตรงเนี้ย เนี่ยมีเม็ดตรงเนี้ย เนี่ย มันคือบล็อกปกติที่เล่นกันแต่มันเป็นเหรียญเก๊อันนี้มันเก๊เพราะมันเป็นมันตื้นเพราะมันถอด เห็นไหมฮะมันไม่ได้คม
อืม ใช่
ถ้าเหรียญบล็อกผมหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงอันนี้อันนี้อันนี้ผมต้องอยากทำความเข้าใจผมว่าอยากให้เพื่อนๆอ่ะมาโดนพระมาคิดว่าเป็นบล็อกผมแล้วไปโดนเหรียญเก๊ไง อันนี้จะผมถ้าเกิดเท่ากับผมมีส่วนผิดไปด้วย นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญผมอะ อ่ามันจะเป็นหน้านี้
พันห้า ก็ยังอีกแปด
เห็นไหมครับมันจะเป็นหน้ามันจะไม่มีจุดตรงนี้ มันนี่คมเห็นไหม คมแล้วไม่มีจุดตรงนี้ อันนี้มันจะมีจุดตรงนี้มันเป็นบล็อกปกติแล้วคุณพี่เห็นไหมความคมมันต่างกัน
อืม
มันคนละหน้า
ใช่
เนี่ยหน้ามันคนละหน้าเลยอันนี้คือหน้าปกติที่เล่นกันอยู่แหละ อ่าแต่ถ้าเหรียญนี้มันจะคมแบบนี้เลยครับ
คนละ
คนละหน้าครับ เนี่ยถ้าพี่บอกว่าอันเนี้ย คือผมประกาศรับซื้ออยู่เนี่ยถ้ามีเหรียญผมเนี่ยผมสตาร์ทพี่เหรียญละห้าหมื่นเลย
ใช่
นะท่านั้นถ้าบอกว่าแบบนี้เป็นเหรียญบล็อกผมแล้วเหมือนกับผมไปทำให้พี่โดนเก๊นะผมจะเสียใจ นะครับโอเค เอโค นะครับ ไม่ได้หาง่ายนะหน้านี้ผมจะบอกให้นะผมตามหามานานแล้ว อ้าววันนี้ก็ ปิดท้ายกันด้วยอะไรประมูลนี่พ่อปานดวงตาลสักองค์ก่อนจากกันไปเนี่ยพ่อปานและบางนมโคเนี่ยครับ ออกดวงตาอันนั้นมีรูปเหมือนอะไรลงไหนเอามาพี่ได้เปลี่ยนรูปเหมือนอะไรแป๊บๆมาดิ โอ้นี่เลซินพ่ออุตมะ
รูป รูปจันทร์
โอ้ยนี่น่าจะออกคัดนี่เหมือนมากนะหน้าท่าน
เหมือน
เหมือนปูหลิวอะครับ
เล
ปูหลิวอะเลซินปูหลิวแพงกว่าโลหะ
เหมือนกันพี่
เหมือนกันพ่ออุตมะแพงกว่า
กว่า
นะครับรูปเหมือนหลวงพ่ออุตมะ เพื่อนๆองค์นี้
โอ้
นะครับ โอ้ยมีบูชานะ
อืม
คนลุก
หมุน
นะ อันนี้เอา แปดพัน
ดูดูในรูปมันเลย
แปดพันครับ นะครับ นี่ฮะบูชาหลวงพ่ออุตมะ หน้าเหมือนท่านเลยเห็นแล้วอิ่มใจ
ใช่
ใครได้ไปครับ นะโอ้พี่โปรเปอร์ตี้ได้ไปฮะ พี่โปรเปอร์ตี้ได้อันนี้ไป อ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้รูปหลวงพ่อจานมือ มีจานมือนะเอาสองพัน ใช่จานเป็นมอน
มองในกลมๆเลย
ครับอ่ะเนี่ยสองพันบาทอ่ะใครเอาพิมพ์ปิดไป ครับพี่โปรเปอร์ตี้ได้ไปคู่กัน อ่ะ ฉะนั้นมา พอปานรายการสุดท้ายนาทีเดียว องค์นี้บอกเมื่อกี้อ่ะ ไม่ใช่สวยกว่านี้ไม่ค่อยมีสวยแล้ว พยายามจะคัดสวยสุดให้แล้วนี่สวยที่สุดขนเสือติดชัดๆพร้อมแล้วไปนาทีเดียวครับ อ่ะโอเคครับไม่รู้ว่าใครได้เท่าไหร่ก็พอปานนะนะ กับพิมพ์ไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงห์ของพ่อปานเหมือนกันก็ยังหลายหลายแสนนะนะครับอันนี้แน่นอนครับ ผมใช้แบบนี้ด้วยตั้งแต่ผมรู้จักพ่อปาน หาประวัติพ่อปาน นะ ที่ไปฝากกูวัดดงตาลมาแล้วผมไม่เคยมีความกระสันอยากจะซื้อพ่อปานองค์เป็นแสนมาแขวนคอเลยเพราะเนี่ย เป็นพ่อปานชัดเจน และเป็นพิมพ์ที่ผมคิดว่าเป็นมหาอำนาจด้วยเสือสิงห์ ไม่หรอกครับพระแท้ถ้าเล่นที่พระ ก็จะแท้ทั่วโลก แต่ถ้าเล่นที่คนก็ต้องแท้เฉพาะกลุ่มอยู่แล้วครับ อ่าแล้วคุณจะเล่นพระที่แท้ทั่วโลกหรือแท้เฉพาะกลุ่มถ้าไอ้แท้เฉพาะกลุ่มบอกแบบนี้แท้สากลไปเชื่อมันเราก็บ้าแล้วครับโอ้ยเสือขนเด้งๆแบบนี้หมื่นฝ่าบาทสำหรับพ่อปานโอ้ย พอคนน้อยอ่ะคนน้อยปะวันนี้โอ้ยตีหนึ่งแล้วอยู่ทำอะไรเข้ามืดดึกดื่นพ่อแม่พี่น้อง